สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Car Care Clinic by MG BANGPU อีกแล้วนะคะ EP นี้ค่ะจะมาพูดถึงหัวข้อไฟน้ำมันเครื่องยนต์โชว์นะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ สาเหตุแรกนะคะ ก็คือการปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งค่ะ ไม่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดค่ะ เพราะว่าในการเช็คระยะนะคะ จะต้องเช็คระยะทุกๆ 6 เดือนค่ะ หรือว่า 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ 2 จะเกิดจากชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะคะ เริ่มเสื่อมสภาพแล้วค่ะ เนื่องจากไม่ได้รับการดูแลตามระยะนะคะ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะคะ สามารถสังเกตได้จากการดูใต้ท้องรถค่ะว่ามีน้ำมันเครื่องหยดลงหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีการรั่วซึมไหม ถ้าเกิดมีการหยดลงมานะคะ แนะนำให้นำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการค่ะ วิธีหนึ่งนะคะ สามารถดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องค่ะ ขึ้นมาตรวจเช็คได้เลย แต่ยังไงแนะนำให้นำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์นะคะ เพราะว่าเรามีช่างเทคนิคค่ะ คอยตรวจสอบดูแลและให้คำแนะนำค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แนะนำให้คอยตรวจเช็ค ตรวจสอบรถเป็นประจำนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานรถที่คุณรักค่ะ หากท่านใดสนใจนัดหมายนำรถเข้ารับบริการ สามารถสแกน QR code เพื่อนัดหมายจองคิวได้เลยนะคะ